สวัสดีครับ ผมจากร้านหมวกกันน็อค HelmetshopBKK นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำพี่ๆนะครับ ใส่สายรัดคางแบบ D-Dring นะครับผมก็เผื่อพี่ท่านไหนที่เพิ่งกลับมาใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่าไม่เคยใช้สายรัดคางแบบนี้เลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม อ่ะมาดูวิธีการใส่สายรัดคางกันนะครับ จะให้พี่ๆสังเกตตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นห่วงเหมือน D-Dring ก็คือห่วงเป็นห่วงตัว D สองตัวนะครับ แล้วก็จะมีสายรัดคางฝั่งนี้ สูตรของเขาคือเข้าสองออกหนึ่งนะครับ รอบแรกให้พี่ๆร้อยเข้าไปก่อนสองรูนะครับ นี่หมุนไปเลย เสร็จแล้วย้อนกลับมาออกรูแรกที่เราเข้า หรือว่ารูที่มีป้าย ของ Bell ตรงนี้นะครับนี่ เสร็จแล้วตรงนี้พี่ๆสามารถปรับความกระชับได้เลยนะครับ ว่าจะเอากระชับแค่ไหน แล้วก็มาติดกระดุมแป๊กตรงนี้ อ่าง่ายๆนะครับ เป็นการใส่สายรัดคางที่ปลอดภัยนะครับอ่าไม่มีวันหลุดแน่นอนแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับผมก็เป็นการใส่สายรัดคาง D-Ring นะครับผมสำหรับตัวของ BELL SCOUT AIR ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าพี่ๆสนใจนะครับ หรือว่าต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ